สวัสดีครับวันนี้ประวัติศาสตร์5นาทีนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการฟื้นฟูศิลปะวิทยาการนะครับ แล้วทุกคนสงสัยไหมครับว่ามันคืออะไรวันนี้เราจะมาถามคุณทองศิลป์นะครับ
ครับคุณเกษรการฟื้นฟูศิลปะวิทยาการเนี่ยนะครับเรียกสั้นๆว่าเรเนซองส์เป็นภาษาฝรั่งเศสแปลว่าการเริ่มต้นใหม่การก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาใหม่ของศิลปะและวิทยาการต่างๆเกิดในช่วงประมาณศตวรรษที่
อืม เออ ครับ
14-17 ที่ประเทศอิตาลีแล้วขยายกระจายตัวออกไปทั่วยุโรป
อืมครับ
คือยุคเรเนซองส์เนี่ยก็คือหลังจากที่ยุคกลางได้จบลงไปแล้วสงครามต่างๆจบลง ประชาชนแล้วก็พ่อค้าอะไรพวกเนี้ยเขาก็มีความคิดถึงศิลปะคิดถึงความรุ่งเรืองต่างๆในยุคกรีกโรมัน แล้วทีเนี้ยเขาก็นำเอาความรู้องค์ความรู้ทุกๆอย่างที่เก็บรักษาไว้ในกระดาษบ้างในความรู้บ้างเนี่ย ที่มันไม่ได้ถูกนำมาใช้เนี่ยนำมากางใหม่ นำมาฟื้นฟูใหม่ทั้งศิลปะวิทยาการทุกๆอย่างเลยครับผมคุณเกษร
อืม ครับ
ครับ
แล้ว มันมีอะไรบ้างครับ
ก็เราสามารถแบ่งออกเป็นได้อย่างทั้งหมดประมาณ3แขนงครับผม
อ๋อครับ
ก็มีศิลปศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็วิทยาการการแพทย์ เราจะไปเริ่มกันที่ศิลปศาสตร์กันก่อนนะครับศิลปศาสตร์เนี่ย
โอเคครับ
เราจะพลาดบุคคลคนนี้ไปไม่ได้เลยนั่นก็คือดาวินชีนะครับเห็นไหมครับ
อ่าครับ
ผลงานของเขานี่ที่สำคัญนั่นก็คือ โมนาลิซา
อ่าใช่ครับ
แล้วก็จะมีใครอีกคนนึงนะคุณรู้จักไหม
อืม อะไรนะไมเคิลโรนัลโดอะไรนะ <laughs> ไมเคิลแองเจโลอ่าครับอ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โรนัลโดไมเคิลแองเจโลครับผมไมเคิลแองเจโลมีไมเคิลแองเจโลมีราฟาเอลอย่างผลงานต่างๆเนี่ยอย่างไมเคิลแองเจโลนี่เขาเป็นสุดยอดประติมากรของยุคนั้นเลยนะครับ
อืม โอ้โหย
ดูผลงานของเขานี่เป็นการแกะสลักหินอ่อนทั้งหมดที่เราเห็นเป็นเส้นๆนี่คือเป็นหินอ่อนไสมือทั้งหมดเลยนะครับ
อืม โอ้โหย เขาทำได้ไงครับเนี่ย
แล้วก็ คืออุ้ยเขาเป็นศิลปินอายุน้อยนะครับประมาณ16-17เองเขาก็แกะสลักรูปปั้นใหญ่มากเลยขนาดเกิน
โอ้โหย
มนุษย์ได้อะครับผม
โอ้โหอันนี้เขาทำคนเดียวเลยเหรอครับ
ใช่ครับผม
อืม
แล้วเดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะมาคุยกันถึง เทคโนโลยี
อ่าครับ
ตัดไปเลยเทคโนโลยีเนี่ยนะครับก็อย่างที่เราเห็นนะครับจะใช้คานยกใช้อะไรพวกนี้นะครับก็คือ เอาองค์ความรู้ เรื่องแรงเรื่องอะไรพวกนี้มาใช้ เราจะยกลูกกลมๆเนี่ยลูกโลกที่มีไม้กางเขนขึ้นไปบนโบสถ์ได้ยังไง
อืม
นี่นะครับก็เกิดในยุคนี้แหละครับแล้วก็การใช้สะพานที่ไม่มีตะปูสักตัวเลยนะครับ
ครับ โอ้ย
สุดยอดไหม
สุดยอดครับ
อืม ต่อไปอีกแขนงหนึ่งแขนงสุดท้ายที่สำคัญมาก วิทยาการการแพทย์ ครับผม
อืม
วิทยาการการแพทย์เนี่ยก็คือในยุคนี้เราจะเริ่มเห็นได้ว่านี่ครับจากสมุดบันทึกต่างๆเนี่ยคือ จะเป็นการที่นำเอาศพมาผ่า ให้มาดูว่าเส้นเลือดเดินยังไงสมองใช้ตรงไหนอะไรใช้ยังไงนี่นะครับคือความก้าวหน้าของวิทยาการการแพทย์ในยุคเรเนซองส์
อืม อืมแล้วใครเป็นคนผ่าศพเหรอครับ
ก็คืออย่างในผลงานเนี่ยเป็นของดาวินชีเป็นคนเขียนนะครับ
อืม
ศพพวกนี้คือเขาจะต้องไปแอบซื้อมาจากสุสานบางทีเขาก็แอบขโมยมาบ้าง
อืม
และทีเนี้ยเขาจะนำมาวางบนโต๊ะอย่างเงี้ยเขาก็ผ่าแล้วเขาก็ใช้วิธีการจดบันทึกเขาวาดเอาเขาก็เขียนตัวหนังสือแต่เราจะสังเกตเห็นไหมครับเราจะอ่านไม่ออกถ้าเราอ่านอย่างเงี้ยเขาจะเขียนกลับด้าน แล้วเขาจะเขียนกลับตัวหนังสืออีกทีนึง
อืม
คือเวลาเราจะอ่านเราก็ต้องใช้กระจกในการมองแล้วก็อ่านอีกทีนึงครับผม
เขาทำได้ไงครับเนี่ย
เขาไม่รู้ครับเขามันโหดมันอัจฉริยะเกินไปครับผม
โอ้โหย
แต่เขาก็ถือว่ามีคุณูปการกับยุคเรเนซองส์มากเขาถือว่าเป็น Renaissance man คนหนึ่งได้เลยเขาเก่งทั้งศิลปะวิทยาการแล้วก็องค์ความรู้หลายๆอย่างเขาเป็นทั้งแพทย์
อืม
ทั้งศิลปินนะครับ อย่างที่เราเห็นนี่ที่เป็นคนอ้าแขนอ้าขาอย่างนี้
อืม
นี่ก็เป็นศพทั้งนั้นเลยนะครับ
อืม
ผ่าแล้วก็เขียนใส่ในตำราไว้เป็นองค์ความรู้ที่ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับคุณเกษร
เยี่ยมจริงๆครับ
ครับ
อืม
แล้วคุณเกษรมีอะไรสงสัยอีกไหมครับ
อืม ผมก็ไม่อยากจะถามอะไรครับ
อ้าว <laughs> เออ <laughs> โอเคครับผมก็ ประวัติศาสตร์5 นาทีเนาะ
เออ เออครับก็จบกันไปแล้วครับประวัติศาสตร์5นาทีนะครับก็ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
ก็ EP ต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็รอชมนะครับก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ